นะฮะ ธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลายๆธุรกิจเนาะบางคนอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับกับธุรกิจหลายๆธุรกิจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่ Shopgenix เนี่ยอยากจะตอกย้ำให้กับทุกคนนะฮะได้มีความมั่นใจนะครับคือเราได้ทำการ ยื่นเรื่องนะฮะทำเอกสารทุกๆอย่างนะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้ทุกคนที่เป็นนักธุรกิจกับเราเนี่ยสบายใจนะครับโดยเรานะฮะจะบอกว่าบริษัท Shopgenix เนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเยอะมากๆนะฮะเยอะมากๆเลยมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับในส่วนแรกเลยนะครับดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เรานะครับได้รับใบจดทะเบียนบริษัทนะครับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะฮะทำธุรกิจจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องนะฮะรวมไปถึงนะฮะเรายังทำการขอใบอนุญาตฟังนะฮะ ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้อย่างถูกกฎหมายอ่ะ นำเที่ยวก็มานะเพราะนั้นเนี่ยทำธุรกิจ Shopgenix เนี่ยไม่ใช่แค่ซื้อแค่จ่ายแล้วนะเที่ยวก็ได้เงินคืนนะฮะนี่นี่คือเอ่อใบ อนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยวเลยนะครับเราได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีอะไรอีกนะครับมีใบทะเบียนพาณิชย์นะครับการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับมั่นใจได้นะครับยังมีนะฮะเยอะจัดนะฮะหนังสือจดทะเบียนการประกอบธุรกิจการตลาดแบบตรงอย่างถูกต้องนะฮะจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค โอเคมีสคบมั่นใจได้นะใครใครที่ไม่เชื่อนะกดสายตรงไปเลยหนึ่งหกหกเก้าถูกปะวะ <laughs> ประมาณนี้แหละนะฮะหรือประมาณนี้แล้วก็แจ้งเลยนะฮะเลขนิติบุคคลนะครับโทรถามเลยว่า Shopgenix ถูกต้องตามกฎหมายของสคบจริงหรือเปล่านะครับคุณก็จะได้รับคำตอบว่าถูกต้องค่ะนะฮะ โอ้โหเยอะจังเลยเนี่ยนะฮะมีอะไรครับหนังสือรับรองทุนจดทะเบียนนะครับในปัจจุบันนะครับบริษัท Shopgenix เนี่ยมีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ยี่สิบล้านบาทนะฮะและแว่วๆมานะครับแว่วๆมานะครับเป็นเป็นเป็นเสียงแว่วๆมาครับว่าเราจะมีการเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับเพื่อที่ Shopgenix เนี่ยจะเป็นบริษัทที่สามารถนะครับตั้งตัวเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นเป็นตัวกลางเป็น counter service ได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับและสุดท้ายนะครับที่เราได้รับนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็คือหนังสือรับรองการเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เป็นไงครับเอกสารทุกอย่างทำให้ทุกคนนะครับมั่นใจในการทำธุรกิจได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าการทำธุรกิจอะเราอย่ามาทำกันเล่นๆนะฮะเราเราต้องทำใน moment ที่แบบเรามั่นใจจริงๆนะครับเพราะนั้นผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ เห็นเอกสารตรงนี้นะครับจะได้ทำให้ทุกคนเนี่ยทำธุรกิจกันได้แบบสบายใจนะฮะ